โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองนะคะ กันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Showdown กันอีกแล้วเนาะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะ ใช่แล้วทุกคนก็คือมาอยู่กันใน Time แบบ Anime Showdown กันนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการรีวิวเจ้าตัวแบบนี้ไป ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาทำการรีวิวตัวละครนั่นเองนะคะ ว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยจะเป็น skill อย่างไรและจะดีหรือเปล่านั่นเองนะคะแต่ก่อนจะเข้าไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยส่วนลิงก์ Discord อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว 3 ตัวละครก่อนนะคะคุณผู้ชมที่ใช้ gem ในการซื้อซึ่งจะอยู่ในหมวดตรงนี้เลยนะคะก็จะมีให้เลือกหลายตัวใช่ไหมในส่วนของตัวละครที่เหลือๆอยู่ที่สามารถใช้เงินซื้อได้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้รีวิวคราวหลัง แต่เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครนะคะที่เป็น 3 ตัวนี้ก่อนซึ่งจะใช้ gem นะคะประมาณ 100 ในการปลดล็อกจะมีริมูรุนะคะจากเรื่องสลามแล้วก็แอสตานะคะจากเรื่อง Black Clover ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอิปโป้นะคะคุณผู้ชมก้าวแรกสู่สังเวียนใช่ไหมชื่ออนิเมะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่เป็นตัวหมัดมวยตัวนี้นั่นเอง จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวแล้วก็ไปวางโหมดฝึก training กันดูว่าจะมี skill อะไรกันบ้างนั่นเองเดี๋ยวเรามาประเดิมเป็นริมูรุก่อนจะใช้ประมาณ gem 100 ในการซื้อแอสตาซื้อมาด้วยละกันเรียบร้อยฮะตามด้วยอิปโป้มาฮะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นริมูรุก่อนเนาะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเจ้าตัวริมูรุกันก่อนเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของริมูรุนะคะ ในเรื่องเนาะก็คือหน้าตาแบบนี้ชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อเราเดินเนี่ยคุณผู้ชมทุกคนจะเห็นว่าผ้าคลุมหรือว่าผ้าที่มันปิดอยู่ตรงคอของเจ้าตัวริมูรุเนี่ยมันเคลื่อนไหวด้วยนะคะโคตรจะเท่เลยนะ smooth มากๆเดี๋ยวเรามาทำการรีวิว skill เลยด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับ skill แรกคือ Dark Thunder นะคะเดี๋ยวลองโจมตีแบบปกติกันสักหน่อยสินี่นี่โคตรเท่อะแล้วก็ skill หนึ่งลองดูนะคะนี่คือ Dark Thunder โอ้โห โดนไปทีนี่คือวิ่งเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ย เท่จัดๆอันนี้คือ skill แรกนะคะ Dark Thunder cooldown ก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะ skill 2คือ Black Flame Slash ขอลองดูหน่อยนะคะ จะใช้ดาบนะคะในการโจมตีเฮ้ย แล้วเมื่อเราใช้ skill ปุ๊บเนี่ยเหมือนดาบมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราใช้ตลอดเลยนะ skill 3คือ Hellfire นั่นเอง ขออนุญาตลองดูเลยแล้วกันเนาะ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โดนรัวๆโอ้โห โดน stun ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ damage แรงมาก skill 4เป็นเข้าสู่โหมดการโจมตีแบบอัตโนมัตินะคะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันเนาะ skill 4เดี๋ยวก่อนอื่นฟาร์ม stamina แป๊บหนึ่ง แบบนี้มันต้องใช้ stamina ด้วยนะคะ ขออนุญาตอุ๊ยอันนี้มัน blocking dummy ดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตแล้วกันนะคะ ไปลองโจมตีแล้วก็ลองดูซิ auto battle mode มันเป็นยังไง อ่ะ ลองดูซิอันนี้น่าจะได้ละมั้ง skill 4เข้าสู่โหมดโจมตีอัตโนมัติ นี่ไง โอ้โห เราไม่ต้องกดคลิกเลยนะคะ เมื่อกี้คือมันโจมตีให้เลยนะ เจ๋งมากๆ ส่วน skill 5คือ My Acceleration นะคะ เป็นยังไงเอ่ย ลองดู เข้าสู่ เอ๊ะ อ๋อ หรือว่า skill นี้มันอาจจะต้องโดนตอนที่ศัตรูมันไอ้นี่หรือเปล่า โจมตีเราหรือเปล่า เดี๋ยวต้องขออนุญาตลองดูแล้วกัน อาจจะเป็น skill คล้ายๆกับเคาน์เตอร์มั้ง มา เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ตีก่อน ขออนุญาตตีก่อนเลยแล้วกัน ตีฟาร์ม stamina Dark Thunder อีกรอบหนึ่ง นี่ โอ้โดนเป็น AOE ด้วยนะเนี่ย skill นี้ สวยงามฮะ สวยงามจริงๆสำหรับ skill มาก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตไปลองทดสอบกับไอ้ dummy ที่มันโจมตีเราดูหน่อยละกันนะคะ ขออนุญาต skill 5นี่ไงคล้ายๆกับ skill counter จริงๆด้วยก็คือต้องให้ศัตรูมันตีเรามาแล้วกด skill 5นะคะมันก็จะโจมตีกลับใส่นั่นเองเหมือนอ่านใจได้อะไรแบบนั้นนะว่าจะโจมตียังไง มาเดี๋ยวเราไปลองดู skill Awakening กันดูเลยดีกว่านะคะ เมื่อเราเข้าสู่โหมด Awakening แล้วเนี่ยเหมือน skill จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ ตีก่อนเลยละกันนะคะคุณผู้ชมพวก dummy เนี่ยมาไอ้แถวข้างบนมันใกล้จะเต็มแล้วเรายังไม่เคยเข้าสู่โหมด Awakening ได้สักทีเพราะว่าเล่นกากนะมาลองดู skill G กันดูละกันนะคะว่าเป็นยังไง 3 2 1อะชึบตัว G โอ้โห มีปีกเพิ่มเข้ามาว่ะคุณผู้ชม มาฮะ skill 1เปลี่ยนแปลงไปแน่นอน โอ้โห เหมือนโดนหนักกว่าเดิมแฮะ skill 2อ่ะเมจิโดใช่ไหมดูสิ โอ้โห โอ้ยโดน AOE หมู่เลย อือหือ เฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยโคตรสุด skill 3คือเบลซิบับนะคะ โอเค โดน stunning โอเค เรียบร้อย โอ้แล้วก็ค่า mana คือมันเพิ่มให้รัวๆเลย skill 4 Dark Flame Flourish นี่ไง อือหือ อือหือ แล้วก็ skill 5คือราฟาเอลนะคะ คืออะไรไม่รู้ ลองดู skill นี้น่าจะเป็นเหมือนเมื่อกี้แน่นอนนะคะ แต่ต้องลองกับตัว dummy ที่มันโจมตีเรานะคะ ดูซิว่ามันจะทันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดู skill 5รอบสุดท้ายอุ้ยทันอยู่ทันอยู่ ขออนุญาตนะ อุ้ย เดี๋ยวพึ่ง นี่ไง skill 5โดนไปดิครับ อือหือโหเท่จัด ต้องบอกเลยนะคะว่า skill ริมูรุคือเท่มากๆ และชอบตรงที่มันมีร่างมีปีกด้วยแหละ ตอน Awakening เรียบร้อย โอ้โห สุดจัดเลยฮะสำหรับเจ้าตัวริมูรุ ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ มาแล้วนี่คืออาสตานะคะมีอยู่4 skill ในตอนนี้ แล้วก็เหมือนจะเห็นมีแถบข้างๆนี่มันคืออะไรแฮะแต่ต้องลองดูมาอันนี้คือหน้าตาโฉมของแอสตานะคะ ที่เป็นร่างแบบปกติ skill แรกจะเป็น Demon Slicer นะคะ เดี๋ยวโจมตีปกติก่อนจะใช้ดาบคู่ทั้งสองเนี่ยตีฟันนี่เองskill หนึ่งเป็น Demon Slicer นะคะนี่ไง โอ้โห damage แรงโดนทำให้กระเด็น knockback ไปด้วยนะ skill 2คือ Black Slash นะคะ นี่ไง โดนทะลุเหมือนกันฮะ skill 3คือ skill Hurricane นั่นเอง หมุนติ้ว หมุนติ้ว โดนมู ส่วน skill 4คือ Anti Magic Deflect นะคะคืออะไรเดี๋ยวขออนุญาตดูเลยละกันนะ skill 4อ๋อเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น skill สุดท้ายเนี่ยจะเป็น skill ที่แบบเอาไว้แบบ knock back หรือว่าโดน CC หรือเปล่า โดนแบบทำให้โดนเขาเรียกว่าอะไรนะ skill ภาษาอังกฤษอะคุณผู้ชมจำไม่ได้อะที่มันทำให้ศัตรูเมื่อเราโจมตีแล้วมันจะทำให้โดนกลับไปที่ตัวเองอะอันนี้จำไม่ได้นะคะมันเรียกว่าอะไร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะลองมาดูกับไอ้เจ้าตัวนี้ละกันนะคะ มันต้องมาลองกับศัตรูที่มันโจมตีเราด้วย แต่ก่อนอื่นไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะลองดู skill โหมด Awakening ด้วยละกันนะคะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะคะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตตีก่อนเลยละกันมา skill 4มาแล้วฮะ skill 4นี่ไงโดน stun ไปดีโดนสวนกลับนะคะ คุณผู้ชมเรียบร้อย มาขออนุญาตตีฟาร์ม skill Awakening กันสักหน่อย skill G เข้าสู่โหมด Awakening เรียบร้อยฮะ ลองดู1 2 3 skill G นี่คือการกลายร่างของแอสตานะคะ โอ้โห มาแล้วฮะกลายร่างเข้าสู่โหมดนี่ วิแอนิเมชันเขาทำ smooth มากๆเลยนะคะ เรียบร้อย มีอยู่สี่ skill นะคะ ก็คือ skill หนึ่งคือ Berserk Rush คืออะไรเอ่ย โอ้โห โดน knockback ไปอย่างไกล skill สองคือ Rapid Black Slash ลองดูหน่อยละกันนะคะ โอ้โห โดนแบบ อือหือรัวรัว skill สามคือ One Horn Thrust หรอ เดี๋ยวขอลองดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โห damage 20 อย่างแรงเลยส่วน skill สุดท้ายเนี่ยคิดว่าเป็นเหมือนเมื่อกี้แน่นอนคือ Black Meteorite นะคะเดี๋ยวลองดูซิ มา skill สี่อ้าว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 ใจเย็นใจเย็นอ๋อ cooldown ไม่มีนี่หว่า เอ๊ะ stamina เรายังไม่มีมา ได้แน่นอน skill สี่นี่ไง อือหือโคตรเท่ดู โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโหดมากนะคะ เรียบร้อย อันนี้คือ skill แบบโดนไปคือเลือดเกือบหมดหลอดนะคะ oh my god skill ของแอสตาคือแบบชอบ skill Meteorite มากเลยอะ Black Meteorite คือเท่มากๆนะคะ เรียบร้อย โอ้โห แล้วเราเพิ่งเห็นว่าพอเราโจมตีแล้วเนี่ย มันจะมี skill แถบสีแดงข้างๆอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเราเกิดตีแล้วมันแบบว่าแดงเต็มหลอดแล้วมันจะเป็นยังไงแฮะ อันนี้ไม่ชัวร์ damage มันจะแรงขึ้นหรอ แต่ขออนุญาตลองดูแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเกิดไอ้หลอดแดงทางด้านฝั่งซ้ายนี่มันเต็มแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
Meanwhile.
ใกล้จะเต็มแล้วค่ะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันช่วยอะไรได้อะไอ้แถบสีแดงเนี่ย พอแล้วเต็มแล้วเข้าสู่ตัว H คือ Awaken เหรอ นานี้ Oh my god เออเรียบร้อย โอ้โหอ๋ออันนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ skill หนึ่งไม่สิ มันมีหลายโหมด Blue Thirst นะคะไกลโอ้โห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 ดจัด skill สองเนี่ยคือ Black Slash นะฮะอ๋อ มันจะใช้ค่าสีแดงในการลดมากกว่านะคะอ๋อแปลว่ามีหลายโหมด skill สามคือ Black Hurricane นี่ไงหมุนหนักแน่นกว่าเดิมเรียบร้อย ส่วน skill สี่คือ Black Divider นะคะไหนดูซิ เป็นยังไง โอ้โหโคตรสุด คือของเจ้าตัวแอสตาเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ คือตัว G Awaken จะเป็นอีกแบบ ส่วนตัว H เนี่ยจะเป็นอีกอันนึงของแอสตานะคะ โอ้โห อันนี้คือแบบตัวแบบแถบสีแดงในการอัปเกรดนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆ เดี๋ยวตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คืออิปโปเนาะตัวใช้100เพชรตัวสุดท้ายนั่นเองหน้าตาจะประมาณนี้แต่ขออนุญาตลองดูเลยละกันนะคะแบบรวดเร็ว skill แรกจะเป็น one two combo นะคะ เป็นยังไง ลองดู โอ้โห ต่อยไป 2 ทีนะคะคุณผู้ชม ต่อไป skill 2นะคะ เป็นเกี่ยวกับการหายใจเหรอ ลองดูซิ ลม อือหือโดนไปสิครับคุณผู้ชม skill 2หนักแน่นมากๆ skill 3เป็น Gazelle Punch เหรอ ไหนลองดูสิคะว่าเป็นอย่างไรนะ อือหือโดน stun ไปหนึ่งทีสิครับโหดจัด skill 4เป็น clinch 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 เหรอ <laughs> น่าจะอ่านผิดแหละดูทรงและ skill 4ลองดูแล้วกันนะคะ มาอืออือขอลองดูหน่อยละกันนะคะ skill 4โดนจับ ทุ่ม โดนจับ อ๋อ โดนจับแล้วให้โดน stun โอเค อ๋อ ก็ skill ของเจ้าตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกหมัดมวยนะคะ อันนี้คือ skill 1 skill 2นี่โดน stun ไป damage หนักแน่น skill 3นะคะ เป็น skill นี้ นี่ มันเหมือนจะต้องกะระยะด้วยนะคะสำหรับ skill 3นะคะ skill 4นี่สามารถเอาไว้ใช้กับเจ้าตัว attacking dummy ได้ไหม ถ้าเกิดว่าใครโจมตีมาจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ไงจับทุ่มไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะคะ จับเหวี่ยงก็โอเค โอเคค่ะมาเข้าสู่โหมดตัว G ได้นะคะ มาลองดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ3 2 1อาชารึบนี่เข้าสู่โหมดตาเขียวนะ เรียบร้อย นี่โหมดจริงจัง โอ้โหแอนิเมชันโคตรเท่ skill 1คือ Body Blow Combo นะคะ เป็น combo โดนไป 4 หมัดนะคะ skill 2คือ Saki Combo นะคะ โอ้โห เออ เออ โดนไปดิ skill 3เป็นการ dash ทุ่มไปได้ค่ะ คือเหมือน dash พุ่งไปโจมตี skill 4คือ Dempsey Roll นะคะ คืออ่ะ โอ้โหแอนิเมชันนี่ไงหมัดดาวเหนือ เออ คนละเรื่องแล้ว นี่ โอ้โหหลบหลีก skill อ่ะ นี่ โอ้โห โคตรเท่ เรียบร้อยนะคะต่อยโดนหัวจังๆเลือดหมดหลอดได้ dummy เรียบร้อยนี่ค่ะ นี่คือ skill 4นั่นเอง โอ้โห เท่จัดเลยนะคะ skill 4โคตรสุดเลยฮะ นี่ไง เออ เออโดนไปดิครับ skill 3พุ่งไปทุ่มหน่อยละกัน ขออนุญาตละกันนะฮะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย นี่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 โคตรจะแรงเลยนะคะเจ้าตัวอิปโป้ถือว่าสุดจัดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เรียบร้อย อ่ะรีวิวไว้ประมาณนี้ละกัน รู้สึกว่าเหมือนพอเข้าสู่โหมดนี้แล้วเหมือนจะวิ่งเร็วด้วยมั้งเนี่ย อันนี้คือ cooldown โอเค อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วคือ โอ้โห มีแบบนี้ก็ไม่บอกนะเนี่ย นี่เคยเล่นแบบเนี้ย ABA ไง เพิ่งมาเห็น เพิ่งมาสังเกตว่ามันมีไอ้พวกตรงนี้ด้วยอะไม่เป็นไรก็รีวิวไว้ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับตัวละคร 3 ตัวของทางแบบ Anime Showdown ที่ใช้เพชร100 นะคะ ในการที่มารีวิวนั่นเองนะคะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกัน ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกลับไปก่อนเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม